คลิปนี้นะคะขออนุญาตส่งต่อ
อันนี้ร่วมด้วยเหรอคะ
<laughs> ขอส่งต่อให้กับ บุญในการรับบริจาคขวดนะคะค่ะ นี่นะคะ จากวัดจากแดงต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้บริหารทุกท่านรวมถึง คุณอนุรุตด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มบริษัทอังกฤษตางูนะคะที่มอบรถคันนี้ให้กับวัดจากแดงค่ะ รถคันนี้ได้วิ่งออกไปรับขวดจากประชาชนทุกวันเลยค่ะ นะคะถ้าท่านใดเห็นก็ สามารถร่วมอนุโมทนาบุญได้นะคะค่ะ